มื้อนี้สิพาไปกราบหลวงปู่จื่อเนาะครับ อยู่วัดเขาตาเงาะอุดมพร อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้ก็เป็นบุญใหญ่นะครับ ตัดหวายเด้อ มื้อนี้มื้อตัดหวายครับ มื้อสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ผมถ่ายไว้แต่มื้อวานนี้เนาะครับ มื้อวานนี้ก็ได้ไปวัดหลวงปู่จื่อเนาะครับ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพิธีตัดหวายลูกนิมิตเนาะครับ นี่พิธีใหญ่ครับ มื้อนี้พิธีใหญ่เลย เบิ่งบรรยากาศคนอย่างหลายพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศอะ ช่วงสายๆ แล้วเนาะครับ ทางที่ผมไปก็ ผมก็หาเลาะมาตามบึงเนาะครับ ตามบึงหนองบัวระเว นี่คือบึงหนองบัวระเวเนาะครับ ก็ขี่ตามบึงมาเลย ออกจากบ้านหนองบัวระเวมาก็ขี่เลาะมาทางบึงเนาะครับ เพราะว่าผมสิเข้าทางทิศเหนือของวัดเขาตาเงาะอุดมพรเนาะครับ นี่ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง นั่นวัดคืออยู่เทิงเขาพู้น เฮาก็ขี่ตามถนนลูกรังมา แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ หม่องนี้เลย นี่ครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ขี่วนขึ้นไปถึงวัดเขาตาเงาะเนาะครับ นี่เดินรถทางเดียวใกล้ นี่คือทางขึ้นเขาเนาะ ขี่วนเขาขึ้นไปเนาะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งชมบารมีของหลวงปู่จื่อเนาะครับ ว่าคนสิหลายขนาดใดเนาะครับ คนก็หลายซุมื้อเนาะครับ หลายซุมื้อ แต่ว่ามื้อนี้อาจจะหลายกว่าปกติเนาะครับ แต่ว่าช่วงปีใหม่นั่น โอ้ คนหนาแน่นครับ มาติดปิดทองเต็มครับ เต็มอุโบสถเลย จนที่บ่มีหม่องย่างเนาะครับ โรงทานก็หลายครับ มาเบิ่งบรรยากาศวิววัดเรานะครับ นี่พอขึ้นมาเทิงๆ แล้วกับบรรยากาศที่เป็นแบบนี้พี่น้อง นี่คือจำหน่ายวัตถุมงคล ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดเบิดครับ วัตถุมงคลหม่องนี้เนาะ บาททุกสตางค์เข้าเป็นเงินวัดหมด นี่คือพระอุปคุตเนาะครับ ที่นำขึ้นมาจากบึงหนองบัวระเวเนาะครับ เพิ่นแห่หว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาเนาะครับ ก็นำขึ้นมาจากบึงหนองบัวระเว แล้วก็มาประดิษฐานหม่องนี้เนาะครับ เพื่อให้คนกราบสักการะบูชาเนาะครับ นี่ในอุโบสถเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับ ใหญ่แล้วก็สวยครับ พอดีอันหลวงปู่ลาวฉันข้าวเสร็จแล้วพอดีก็ลาวย่างผ่านก็ได้มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ มาฝาก สาธุครับ หลวงปู่จื่อ แล้วก็ไปพักผ่อนอยู่กุฏิลาวก่อนเนาะครับ เดี๋ยวพิธีจะมีช่วงบ่ายโมงเนาะครับ พิธีที่เป็นทางการเนาะ นี่เบิ่งในอุโบสถนี่คนอย่างหลายเลยพี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้เพิ่นเริ่มปิดประตูทางเข้าอุโบสถแล้วนะครับ เพราะว่าพิธีการเริ่มมาแล้วบัดนี้พี่น้อง งานพิธีก็เริ่มเข้ามาแล้วก็ที่ประมาณนี้เนาะ บ่ให้คนขึ้นไปแล้วนะครับ บ่ให้ขึ้นไปอุโบสถแล้ว นี่บรรยากาศครับ เก็บภาพบรรยากาศรอบนอกมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศเมื่อวานนี้ วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับ ถ่ายรอบๆ นี่คือกองอำนวยการเด้อพี่น้อง คนหลายอยู่ คนยังหนาตาอยู่ครับ กองอำนวยการ ก็คนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายมื้อวานนี่พี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณแม่ครัวเด้อโอ้ยแซ่บหลายครับโรงทานนี่ครับมาแล้ว นี่ครับประธานในพิธีก็เพิ่นมาแล้วเนาะครับ เริ่มจะทยอยมาแล้วอันนี้หลวงปู่ขึ้นไปถึงอุโบสถแล้วพี่น้อง อีกบ่ถึง10 นาทีเนาะครับเดี๋ยวประธานเพิ่นก็สิ มาถึงเนาะประธานฝ่ายสงฆ์เพิ่น บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่จังหวะที่ตัดหวายเนาะครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพี่น้องถ่ายเบิ่งแบบยาวๆเลย อันนี้พิธีข้างบนเพิ่นเสร็จแล้วก็ลงมาตัดหวายเบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่ครับบรรยากาศเมื่อวานนี้ครับเก็บภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ นี่คือเจ้าภาพเนาะครับลูกนิมิตเนาะครับเพิ่นก็ตัดคนละข้างเนาะ นี่ครับ มา บรรยากาศมาฝากเนาะครับเมื่อวานนี้ ผู้ใดมาเนี่ยเมื่อวานนี้ผู้ใดมาร่วมบุญเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปเนี่ยเด้อครับหรือว่าทั้ง7 มื้อที่ผ่านมานะครับ ผู้ใดมาร่วมบุญวัดเขาตะเงาะอุดมพรเนี่ยก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อครับมาใต้คลิปได้ คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับผู้ใดมามื้อใดเนี่ยตั้งแต่วันที่28จนฮอดวันที่4เนาะครับผู้ใดมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนี่ยอยู่วัดเขาตะเงาะผู้ใดมาเฮ็ดโรงทานเนี่ยก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อครับ นี่ครับพอตัดหวายเสร็จแล้วก็ คนก็ อยากได้หวายบัดนี้ครับอยากได้หวายมาตัดแบ่งกันบัดนี้โอ้คนหลายอีหลีตอนแบ่ง หวายเนาะ นี่ครับ พี่น้อง ยังเต็มอยู่เลยครับ บรรยากาศ นี่เสียขาวๆนี่คือพนักงานเทศบาลตำบลหนองบัวระเวนะครับ มาช่วยงานวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ มาเชิญ ผ้าไตรมาเชิญสังฆทานเนาะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างนี่เพิ่นเริ่มกลับแล้วนะครับประธานเพิ่นเริ่ม กลับไปพักผ่อนครับ พิธีก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพราะหลังจากนี้ก็ที่เป็นการบวชนะครับบวชนาค สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ